สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run ครับก็ตามที่ทุกคนรอคอยนะครับ อัปเดตซีซั่นใหม่นะครับสำหรับไลน์ cookie run นั่นเองครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ episode ที่สี่นะครับนี่ครับด่านนี้ครับผมโดยคลิปนี้หลักๆนะครับผมจะมารีวิวคุกกี้รส chouxcream ก่อนเลยครับ อ่าแล้วก็ขั้นแรกนะครับผมขอแนะนำอ่าอีเวนต์หลักๆก่อนนะครับอีเวนต์การเชิญเพื่อนนะครับทุกคนไม่ควรพลาดนะครับเมื่อเชิญเพื่อนที่ไม่เคยเล่น cookie run นะครับจะได้คริสตัลไปถึงหนึ่งร้อยเม็ดนะครับถ้าเชิญครบห้าสิบคนนะครับอันนี้ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดครับ แล้วก็อีเวนต์เล่นเกมทายใจนะครับถ้าทุกคนเล่นเกมทายใจแล้วก็กดแชร์ Facebook หรือว่ากดแชร์ Twitter นะครับ สักครู่นะครับหาก่อนเมื่อกดแชร์ Facebook หรือกดแชร์ Twitter ก็จะได้รับรหัส อ่าคริสตัลหนึ่งร้อยเม็ดมาฟรีๆครับโดยเราสามารถกดเข้าไปเลยกดตรงนี้แล้วก็เข้าไปเล่นเกมกับมันครับจากนั้นกดแชร์เฟซหรือ Twitter อย่างที่ผมบอกแล้วก็เอารหัสลับมาใส่ตรงนี้ครับกดตรงฟันเฟืองพร้อมกับกดตรงคูปองนี้นะครับกดเข้าไปประมาณนี้กดเข้าไปครับโอเคโดยที่ อ่า พอใส่รหัสแล้วครับจะได้คริสตัลมาอีกหนึ่งร้อยเม็ดนั่นเองซึ่งรหัสของมันก็คือ The City of Wizards อันนี้ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคเข้าเรื่องกันนะครับหลักๆเลยครับคือผมจะรีวิวคุกกี้รส chouxcream ครับอันนี้ทุกคนได้ทุกคนอยู่แล้วถ้าทุกคนลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้นะ ความสามารถของคุกกี้รส chouxcream นะครับจะร่ายเวทมนต์เสกเยลลี่เล็กน้อยตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือเมื่อเกรดบนหัวเต็มนะครับจะเสกเยลลี่นะครับแต่เจ้าตัวนี้เป็นเหมือนอ่าสาวน้อยฝึกหัดนักเวทนะครับสาวน้อยนักเวทฝึกหัดนั่นแหละก็คือจะมีโอกาสเสกพลาดสูงนะครับแต่ถ้าเสกเยลลี่ติดนะครับมันจะเสกออกมามากมายมหาศาลเลยทีเดียวนับไม่ถ้วนแหละ อ่าสมบัติที่แถมมาเมื่ออัปเกรดเต็มครับก็คือหมวกของคุกกี้ชูครีมนะครับจะเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดอีกสามสิบคะแนนนะครับผม เรามาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับนกฮูกลูกโอ๊คครับจะผลิตไอเทมแบบใหม่ทุกสิบหกวินาทีไอเทมที่ว่านี้ก็คือ Potion Party เยลลี่หมีนะครับก็คือเมื่อเราเก็บแล้วจะได้พลังชีวิตและปาร์ตี้เยลลี่หมีนั่นเองก็คือจะเปลี่ยนเยลลี่ปกติเป็นเยลลี่หมีสีเหลืองนะครับโอเค combo โบนัสของคู่นี้ครับเพิ่มเวลาปาร์ตี้เยลลี่หมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำให้อยู่นานขึ้นครับโดยสมบัติที่ผมจะใช้จะใช้กระป๋องสามชิ้นไปเลยครับเอาขำๆนะครับผมโอเค เรามาดูความสามารถของ เจ้านี่กันนะครับโดยที่ผมรีวิวเนี่ยจะเล่นใน episode ที่สี่นะครับซึ่งเป็น episode ใหม่นั่นเองครับฉลองกันหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับว่า chouxcream ครั้งแรกก็เสกพลาดแล้วครับ นี่ครับเสกพลาดอีกแล้วครับแต่ถ้าเสกติดนะครับมันจะ มีเยลลี่ออกมามากมายนับไม่ถ้วนเลยครับแบบนี้ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับยิ่งถ้าเราเก็บไอเทมปาร์ตี้เยลลี่หมีพอดีครับ เยลลี่ทุก ที่มันเสกออกมาหมดทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นเยลลี่หมีสีเหลืองซึ่งมีคะแนนเยอะกว่าเยลลี่ปกตินั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ยอดเยี่ยมครับผม ดูอีกรอบกันนะครับผม โอ้เสกไม่ติดอีกแล้วครับอย่างที่บอกครับเป็นสาวน้อยนักเวทฝึกหัดนะครับผม นี่ครับเสกติดแล้ว โอ้โห เก็บ item พอดีครับ เห็นไหมครับว่า อ่า ที่มันเสกมาเป็นเยลลี่หมีสีเหลืองทั้งหมดครับ อ๋อฮะฟินเลยครับผม เรามาดูความสามารถของนกฮูกลูกโอ๊กกันบ้างครับ นกฮูกลูกโอ๊กเนี่ยครับ ทุก สิบหก วินาทีครับ จะผลิต potion นี่ครับ potion ที่เป็นรูปปาร์ตี้หมีตาเป็นประกายครับ เมื่อเราเก็บจะได้พลังชีวิต สิบห้า หน่วย แล้วก็ จะได้ปาร์ตี้เยลลี่หมีอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ อ่า มันจะแปลงเยลลี่ปกติเป็นเยลลี่หมีสีเหลืองนั่นเองครับ โอเค รู้เรื่อง ส่วน combo โบนัสของมันก็นะ เพิ่มเวลาปาร์ตี้เยลลี่หมีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทำให้อยู่ ทำให้แปลงเยลลี่หมีสีเหลืองนานขึ้นนั่นเองประมาณนั้น โอเค เรามาพูดถึง episode ที่สี่กันบ้างครับ อย่างที่เห็นครับ โอ้โห สีขวางแปลกตากันมาก แล้วก็แบบใหม่ครับ ก็คือสามารถระเบิดตัวเองได้ด้วยอย่างที่เห็น โอ้โห แถม ทำให้พื้นด้านล่างเป็นหลุมอีกต่างหากเราก็ต้องระวังนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าทุกคนโดดตามเยลลี่ก็ไม่อันตรายครับผม โอเค เรามาดู bonus time กันบ้างครับ bonus time ใน episode ที่สี่จะแปลกกว่า episode ต่างๆ ก็เพราะว่ามี เยลลี่พระจันทร์เสี้ยวครับ เยลลี่พระจันทร์เสี้ยวเนี่ย โอ้โห มีคะแนนที่เยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ episode นี้เลย หรือว่าเป็นเมืองเวทมนต์นั่นเองครับ เอกลักษณ์มีอยู่ที่เดียวครับ มีอยู่ episode เดียวนั่นเอง โดยเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวครับ มีคะแนนต่อชิ้นถึง สี่หมื่น ต่อชิ้นนะครับ แล้วก็ สักครู่นะครับ แล้วก็เราไม่สามารถใช้พลังแม่เหล็กใดๆดูดได้นะครับ เราต้องเอาตัวเข้าไปชน ถึงจะเก็บมันได้อย่างเดียวเท่านั้นครับในตอนนี้ ยกเว้นว่าเราใช้ สักครู่นะครับ ยกเว้นว่าเราใช้คุกกี้แสงจันทร์นะครับ คุกกี้แสงจันทร์นี่ก็เราก็ต้องลุ้นจากชิ้นส่วนโบราณในเกาะนี้นั่นเองครับ คล้ายๆที่เก็บผู้อัคคีกับ เก็บสาวเจ้าป่านั่นแหละ ประมาณนั้นเลยครับ เมื่อคุกกี้แสงจันทร์ขี่พระจันทร์นะครับ จะสามารถดูดเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวนี้ได้ตัวเดียวนะครับ ผมในตอนนี้ครับ ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีตัวอื่นที่ดูดพระจันทร์เสี้ยวได้เหมือนกัน โอ้ ตรงนี้ก็นะ ทริคง่ายๆก็คือต้องเอาตัวไปชนเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวด้านล่างก่อน แล้วค่อยกดโดดครับ จะไม่ชนนะครับ นี่ครับ สีขวางแบบใหม่ครับ สามารถพองตัวได้ด้วยครับ หลักๆใน อ่า ใน episode นี้นะครับ เราต้องเน้นเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวนะครับ เพราะว่าคะแนนมันเยอะกว่า เยลลี่ทั่วไปมหาศาลเลยครับ หลักพันกับหลักสี่หมื่นนะครับ ซึ่งต่างกันเยอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแม่นเก็บเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยจะได้คะแนนที่สูงแน่นอนครับ อันนี้ผมก็ต้องฝึกต่อนะครับ ยังไม่แม่นเท่าไหร่ นี่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคของเจ้าคุกกี้ชูครีมครับ เมื่อมันเสกแบบนี้ครับ สีขวางทุกอย่างครับ มันจะโดนทำลายไปครับ ให้เราระวังแค่เหวอย่างเดียวก็พอ เราจะไม่อันตรายครับ โอกาสชนจะเป็นศูนย์ครับ แต่ว่าโอกาสตกเหวจะมีครับ ถ้าเราลนนะครับ จะตกเหวนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่า อันนี้ไม่ <laughs> นี่เห็นไหมครับว่าสีขวางโดนทำลายหมดครับ โอ้โห เสกติดต่อกันติดสองครั้งเลยครับ ถือว่าดวงดีครับ เล่นตัวนี้ก็ใช้ดวงนิดหน่อยครับผม โอ้ เนี่ยความสามารถก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ด่านใหม่ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ช่วงแรกๆไม่มีอะไรมากจริง จนกว่าจะไปถึงด่านหลังๆครับ ซึ่งยากครับ ด่านแรกๆเนี่ยโดดตามเยลลี่อย่างเดียวนะครับ จะปลอดภัยนะฮะ โอเค ขึ้น bonus time นะครับ เรามาดู bonus time ลูกไฟกันบ้างครับ bonus time ลูกไฟก็มีเยลลี่พระจันทร์เสี้ยวเช่นกันครับ สำหรับ episode ที่สี่ครับ ซึ่งต่างกับ episode อื่นครับ ซึ่งมีผู้ดาวนั่นเอง แต่อันนี้ไม่มีนะครับ อย่างที่เห็นครับ ทุก bonus time จะมีพระจันทร์เสี้ยวหมด ไม่ว่าจะเป็น bonus time หมีใหญ่นะครับ ซึ่ง episode นี้ไม่มีนะครับ หมีใหญ่ครับ จะมีพระจันทร์เสี้ยวเข้าไปแทนครับผม ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยสีขวางมันขุดรูได้ด้วยครับ เราเราต้องระวังเหวนะครับผม แต่อย่างที่บอกครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเราโดดตามเยลลี่ครับ จะปลอดภัยมาก โอ้ย อันนี้ก็ต้องระวังครับ โดดตามเยลลี่เข้าไวครับ เห็นไหมครับว่าสีขวางโดนทำลายหมดครับ เราโดดตามเยลลี่เราจะปลอดภัย ไม่รู้สึกมันอยู่นานแฮะ อ๋อ ก็เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเสก potion นี่เองครับ มันให้พลังชีวิตเรื่อยๆ คล้ายๆเพชรหัวใจครับ แต่เจ้าตัวนี้ครับ มันจะผลิตช้ากว่าเพชรหัวใจอยู่หนึ่งวินาทีครับ ซึ่งเพชรหัวใจผลิตแค่สิบห้าวิครับ อันนี้สิบหกวิครับ โอ้โห ดูเยลลี่พระจันทร์สิครับ เยอะมากๆครับ เก็บสองชิ้นก็เกือบแสนแล้วครับ แปดหมื่นนะครับ โอ้อันนี้ก็เราก็ต้องโดดโดดเข้าไว้ครับ ถ้าเราเดินเฉยๆมันจะร่วงนะครับ สำหรับบันไดแบบนี้ครับ ก็นี่ก็เป็นด่านรองสุดท้ายนะครับ ซึ่งยากนิดหน่อยครับ ถ้าเล่นบ่อยๆก็จะชินครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> แนะนำเหมือนจะชินนะ <laughs> โอ้รู้สึกว่านานมากเลยไม่น่าใช้สมบัติเซตนี้เลย ไม่เป็นไรครับ มาดูกันยาวๆครับ อาจจะถึงด่านสุดท้ายก็ได้ที่มีบอสนะครับ อันนี้ผมก็พูดขำๆครับ มันก็เป็นฉาก แต่ว่า อ่า มีตัวมายิง นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่บอสหรอกครับ มันก็เป็นสีขวางแบบใหม่ครับ ซึ่ง เราต้องหลบนะครับ ไม่หลบไม่ได้ครับ จะชนนะครับผม อันนี้สามารถเดินได้นิดนึงนะครับ โอ้ยถึงดาวสุดท้ายไว้รีวิว ยาวๆ นี่ขนาดไม่ได้ กดสุ่ม slow energy เลยนะเนี่ย ก็คือลดพลังงานช้าไม่ได้ใช้ครับ โอ้โห มาถึงดาวสุดท้ายเลยฮะ โอเค เรามาดูคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับดาวสุดท้ายครับ เฮ้ย อืม หลบจ้ะ ถ้าเราไปชนนะครับ มีคนถามเยอะครับ ว่าถ้าเราชนจะเป็นอย่างไร ก็เสียเลือดนะสิครับผม ไม่มีอะไรมากครับ น่านชนแล้วครับ โดนหนามตำเลยครับ ไม่เป็นไรครับ จัดไป เฮ้ย คะแนนมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ คะแนนสูงมากครับ นี่เล่นแค่รีวิวนะเนี่ย สมบัติก็ อ๋อ ใช้สมรุ้งนั่นเองครับ สมรุ้งมันเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด สองร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค เท่านี้แล้วกันชนก็ ชนตายก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะได้จบการรีวิวเร็วๆนั่นเอง <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ครับ ถือว่าเป็นการรีวิวคุกกี้รสชูครีมนะครับ แล้วก็เรามาดูอัปเดตอื่นๆกันบ้างครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ กลับมาด้วย episode ที่สนุกยิ่งขึ้นก็คือ episode หนึ่ง สอง สาม กับ episode โจรสลัดนะครับ จะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนสีขวางนิดหน่อยครับ ทำให้เราสนุกขึ้นนั่นเองครับ เราก็ไปลองเล่นกันนะ อีเวนต์เชิญเพื่อนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะ แล้วก็อีเวนต์พิชิตเมืองเวทมนต์ก็คือเมื่อทำผลงานครบจำนวน แปดสิบ สำเร็จ แปดสิบ อันเนี่ย จะได้ตั๋วสุ่มสมบัติเลยทีเดียวครับ เปิดตัวสมบัติใหม่ครับ อ่า อันนี้ต้องลุ้นกันแล้วครับ มีสมบัติใหม่ ห้า อย่างด้วยกัน ก็คือแหวนคริสตัล เยลลี่โคสีแดง เครป ค็อกเทล แล้วก็ไอศครีมจากภูเขาน้ำแข็งนะครับ ลดราคาคริสตัลใน ไลน์ Store ครับ แถมมีโบนัสแถมให้ด้วยนะ คุ้มสุดๆไปเลย อันนี้ก็น่าลองนะครับ น่าเติมมาก และที่ขาดไม่ได้ครับ คุกกี้รสซากุระนะครับ โอ้โห ทำคะแนนได้โหด โหดมากครับ บอกเลยครับ ต้องซื้อนะครับ อีเวนต์พิชิต episode ก็ทำภารกิจใน episode ต่างๆ ให้สำเร็จจะมีของรางวัลมากมายรอคุณอยู่ คุกกี้และเพชรใหม่ก็ตามที่ผมได้รีวิวไปเมื่อกี้นั่นเอง chouxcream กับเพชรลูก อ่า ลูกฮูกลูกโอ๊คครับ เพิ่มระดับเลเวลผู้เล่นเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็เพิ่มเลเวลเยลลี่เป็น เจ็ดสิบ เพิ่ม bonus time เป็น เจ็ดสิบ ครับ เห็นไหมครับว่าเลเวลผม เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ไม่มีการดองแบบซีซั่นเก่านะครับ กลับมาวิ่งกันเถอะก็คือเชิญเพื่อนที่เคยเล่น cookie run นะครับ ถ้าเพื่อนๆกลับมาเล่นนะครับ เราจะมีโอกาสได้คริสตัลถึง สาม เม็ดแล้วก็ gift point อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนครับ อัปเดตเมืองเวทมนต์ครับ เราสามารถรวบรวมชิ้นส่วนโบราณ แล้วก็มาลุ้นรับคุกกี้แสงจันทร์ได้ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ก็คล้ายๆที่เราลุ้นคุกกี้ผู้ดักคีกับคุกกี้สาวเจ้าป่านะครับ อีเวนต์ฉลองทำคะแนนให้ได้ ห้าจุดหนึ่งห้า ล้านครับ ก็คือถ้าทุกคนทำคะแนนได้เกินนี้ครับ จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด สองร้อย คนเพื่อลุ้นรับกล่อง figure ลึกลับนะครับ ไอ้พวกนี้ครับ โอ้โห น่ารักจริงๆครับ อยากได้อะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อีเวนต์แจกคริสตัลฟรีๆครับ เมื่อเล่นเกมทายใจครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ มารีวิวคร่าวๆสำหรับการอัปเดตใหม่ แล้วก็รีวิวแบบเต็มๆสำหรับคุกกี้รส chouxcream กับนกฮูกลูกโอ๊คครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวคุกกี้รสซากุระนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมกันนะครับในคลิปต่อไป ขอให้เล่นสนุกในซีซั่นใหม่นี้ครับ สวัสดีครับผม